วัสดีค่ะ เรามาทำน้ำขิงกันนะคะ เปลือกเดี๋ยวเอาไว้ต้มน้ำดื่ม ใส่ทีละนิด อันนี้ตะไคร้นะคะ
พุ่งไปชนท้ายรถที่อยู่ข้างหน้า
ใส่ขิงนะคะ ใส่น้ำสับปะรดลงไป
สุดท้ายก็ต้องนำตัวคนขับรถโม้ปูนไปสอบปากคำ
หอมไหม ทำน้ำขิงจริง
ล้อหลังพาดอยู่กับขอบ
กรองเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาปั่นอีกรอบหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำส้มนะคะ ถ้าวันไหนแบบว่าไม่มีน้ำสับปะรดเยอะเงี้ยเราก็จะใส่น้ำส้มนี้
คันนี้มีกี่คน
โอ้ยบิลลี่เล่นเกมหนวกหูอ่ะ
ที่เป็นนะคะ
นี่นะคะ รอบที่สอง
ใช่ก็เลยไม่กล้ารับขึ้นมา
เสร็จแล้วนะคะ
ลูกจะสนุกกับการเรียนรู้
นี่เราเสียดายแล้วก็มาต้ม เห็นไหม เสียดายไง มันได้รสชาติแบบว่าเผ็ดๆอีกนะ เผ็ดๆหวานๆน้ำสับปะรดอ่ะ น้ำมะนาวนะจ๊ะ ชลิยืนใส่น้ำตาลได้ไหม เอาแก้วมาไป เอาแก้วไวน์มา เอาแก้วมา เสร็จแล้วนะ เป๊กนิดนึง คือวิลลี่กินเมื่อกี้เยอะไงนางเผ็ด เสร็จแล้วนะจ๊ะ แค่นี้เอง นี่เราเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวไปบริจาค
ต้นไม้หน้าบ้านต้นหนึ่งนะครับ